ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปในวันนี้กันนะครับก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ KAÏ Cleanser Cleanser ทำความสะอาดอวัยวะเพศชายนะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นน้ำยาล้างไข่นั่นเองนะครับสิ่งนี้เหมาะสำหรับผู้ชายที่รักสะอาดนะครับหรือว่าผู้ชายท่านใดก็ตามนะครับที่ขาดความมั่นใจหรือต้องการความมั่นใจเพิ่มนะครับในเรื่องของกลิ่นนะครับไม่ต้องการให้มันมีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ออกมาจากตัวเรานะครับ cleanser นี่ไม่เหมือนกับสบู่นะครับแต่ไม่เป็นอันตรายนะครับสามารถโดนส่วนอื่นในร่างกายได้นะแต่เราจะใช้เฉพาะจุดเท่านั้นนะซึ่งก็คือบริเวณน้องนั่นเองนะครับผมตอนนี้มีสองกลิ่นนะครับ warm กับ fresh ทั้งสองกลิ่นล้วนจุดประสงค์เดียวกันทั้งหมดนะครับสะอาดหอมไม่เหม็นอับกลิ่นไม่ฉุนนะครับลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ล้างออกง่ายนะแล้วที่สำคัญนะครับก็คือผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับว่าเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงชอบด้วยนะครับหากคุณกำลังตามหานะครับสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับเวลาที่คุณอยู่กับแฟนออกเดทกับผู้หญิงนะครับหรือว่าต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสิ่งนี้ก็เหมาะสมกับคุณนะครับ KAÏ Cleanser นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็พิกัดของ KAÏ Cleanser เนี่ยไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าหากใครสนใจนะครับก็สามารถกดตามลิงก์ได้เลยนะสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับอย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับเอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับและวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมดีใจที่สุดเลยนะครับเพราะว่าผมจะได้เพลิดเพลินแล้วก็สนุกกับการจัดจี้ในการลงชิปลีของเกมเศรษฐีแล้วนะครับเพราะอะไรครับหมวกสกายที่ผมได้ spoil ไว้ก่อนหน้านี้นะครับเข้ามาแล้วนะซึ่งหมวกใบนี้นะครับเป็นหมวกที่ผมรอคอยมานานมากๆนะครับผมจะไม่ขอพูดพร่ำอะไรเยอะแล้วกันนะครับคลิปนี้แต่ผมจะขอบังคับให้ทุกคนทำหมวกใบนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นท่านใดก็ตามที่ยังไม่มีหรือผู้เล่นท่านใดก็ตามที่มีหมวกเกราะลอยฟ้าซากุระอยู่แล้วก็ควรจะต้องทำเหมือนกันครับทำทุกคนครับไม่ทำไม่ได้ถ้าไม่ทำนี่อาจจะเสียใจทีหลังนะครับผมแนะนำให้ทำทุกคนนะครับหมวกใบนี้ทำโดยไม่มีข้อแม้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามรับฟังรับชมทีหลังว่าผมจะเอามันไปทำอะไรนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับผมแนะนำให้ทำแล้วก็บังคับให้ทำเลยดีกว่านะสำหรับผู้ชมในช่องของผมนะไม่ทำนี่ผมโกรธนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามางอแงทีหลังเนี่ยแล้วมันหมดเวรไปแล้วเนี่ยผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ว่าอันนี้เป็นห่วงนี่ถึงบอกอย่างเงี้ยนะเป็นห่วงเป็นห่วงที่บอกว่าจะโกรธนี่คือเป็นห่วงนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูอ่าที่ข้างล่างเลยหลังหน่อยดีกว่านะครับอันนี้ต้องคุยกันนิดนึงนะครับว่าไหนน่าสนใจบ้างนะครับที่ข้างล่างเลยหลังนะครับอยากจะให้โฟกัสแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับชิ้นนี้นะครับหนึ่งนะครับสองนะครับแล้วก็ชิ้นนี้สามนะครับชิ้นนี้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้นะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าใครมีเกาะลอยฟ้าดีๆอยู่แล้วอะข้ามเกาะลอยฟ้าไดเมนก็ได้แล้วมาทำจี้นี้เป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็อันดับที่สองรองลงมาก็คือจี้นี้ครับเอาไว้เล่นกับไอริสเอาไว้เล่นกับตัวที่ต้องการ skill จากโอลิมปิกนะครับบอสซัมก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของนี้นะครับเอาไว้เล่นกับหุ่นนะอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับอันไหนเล่นกับตัวอะไรบ้างตัวนี้เล่นเล่นได้กับหลายๆตัวนะครับที่ต้องการป้ายป้ายหยุดนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีโล่ในตัวก็สามารถนำไปเล่นได้ข้อดีของจี้นี้คือเมืองแพงไวแล้วก็ลบสิ่งกีดขวางได้นะครับแล้วก็จี้นี้นะครับ ก็เฉพาะนะครับใช้กับวัตซัมได้นะตัวอื่นผมก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับแต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ใช้กับฮุนนะครับใครที่เป็น main ฮุนแนะนำให้ใช้นะครับแล้วก็ตัวละครใดก็ตามที่ใช้แปลนเนี่ยก็น่าใช้เหมือนกันนะครับผีเสื้อก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ราชาในเทศกักขังครับจี้นี่ดีมากนะครับต้องทำนะครับเป็นอันดับสองรองลงมากับตัวหมวกสกายนะถามว่าหมวกสกายกับอันนี้อันไหนดีกว่ากันมันโหดกว่าครับหมวกสกายมันโหดกว่าจี้นี่แล้วกันนะครับหมวกท้องฟ้าครับที่มันมาใหม่มันโหดกว่าจี้นี้ผมเคยบอกว่าจี้นี้โหดมากใช่ไหมใช่จี้นี้คืออันดับหนึ่งในใจผมเลยก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่หมวกสกายจะเข้าตอนตอนนี้หมวกสกายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนแล้วเป็นจี้ top เซิร์ฟแล้วครับอันนี้คือตกลงมาอยู่อันดับที่สองแล้วครับแล้วก็หมวกราชาในเทศ อันนี้ จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้เพราะตอนนี้หมวกสกายมันเข้าแล้วนะครับช่องว่างในการใส่จี้มันเยอะขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำนะครับเพราะว่าเห็นว่าอ่า skill มันยังจำเป็นอยู่ก็ทำได้ครับไม่ว่ากันมันยังดีอยู่แต่ว่ามันมีของที่ดีกว่าเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถ adapt เซตได้หลากหลายมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะ ก่อนไฟฟ้า super dimension อันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเรามี dimension ดีอยู่เราจะข้ามก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดเซตแล้วมันยังขาด dimension อยู่อย่างเงี้ยเช่นแบบเราจะเอา dimension มาจับเป็นเซตนี้เซตนี้เซตนี้อย่างเงี้ยแล้วเรายังขาดองค์ประกอบสำคัญเราก็ทำก่อนไฟฟ้า dimension ก็ได้นะครับไม่ได้แย่นะแต่ว่าหลักๆก็คือขั้นที่ให้โฟกัสนะครับจี้หลังนะเมจี้นี้ที่ต้องทำอันดับแรก แล้วก็อันดับที่สองอันนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น จี้นี้นะใช้กับหุ่นนะครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับ ส่วนจี้ใหม่ที่มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับจี้นี้เป็นเนรเทศแล้วก็กันขังแล้วก็ทำลายการ์ดใช่ไหมครับ ซึ่งไอตัวเนรเทศกันขังเนี่ยมันเคยมีมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับเป็นป้ายการซื้อต่อใช่ไหมแต่เนี้ยมันเพิ่มตัดการ์ดเข้ามาซึ่งผมจะบอกว่า อ่าอันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เป็นต้องห้ามแล้วกันเขียนว่าต้องห้าม น่าจะขึ้น อ่ะเนี่ยครับ อันนี้เป็นป้ายกันขังที่คาเมนชอบใส่ใช่ไหมผมจะบอกว่าความสามารถมันไม่ได้ต่างกันมาก ส่วนไปก่อล้างสองครั้งแล้วก็การขังคุกนะครับแล้วก็การซื้อต่อนะครับ แล้วจี้ใหม่ล่ะอ่ะจี้ใหม่ทำอะไรได้ผมจะบอกมันแทบจะไม่ต่างกันเลยเนี่ยราชาเนเทศสายลุงอะไรเนี่ยครับ อันนี้ครับมีเนเทศนะครับมีการขังนะครับผมแล้วก็มีสลายการ์ดครับซึ่งถ้าเรายัด orb ตัดการ์ดเข้าไปในจี้ไออันเมื่อกี้นะครับเราก็จะมีการซื้อต่อด้วยซึ่ง ผมมองว่ามันมันไม่จำเป็นต้องทำถ้าเรามีป้ายนั้นอยู่แล้วนะครับอืมประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแต่คลิปนี้ผมจะบอกแค่นี้ว่า หมวกสกายนะครับมันสุดยอดมากๆหมวกใบเนี้ยมันคือจี้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟในตอนนี้ครับใครไม่ทำพลาดผมบอกเลยนะครับอ่าผมจะอธิบายให้ว่า คลิปนี้สั้นๆเลยนะครับจี้ไหนควรทำให้ควรทำนะครับผมไม่มีเวลาขนาดนั้นเดี๋ยวผมต้องไปไลฟ์แล้วก็ต้องไปอธิบายในไลฟ์ต่อแล้วก็ต้องไปลงหลีกให้ลูกค้าต่อว่าคลิปนี้จะขอสั้นๆกระทันรัดแล้วกันนะครับว่าจี้ไหนน่าทำไม่น่าทำนะครับเล่นกับตัวอะไรได้บ้างหมวกสกายเล่นได้กับทุกตัวยันสุดสาครที่มีการบังคับย้ายอยู่แล้วมันก็ยังใส่ได้ครับเพราะสุดสาครใส่เลยครับสุดสาครใส่หมวกซากุระมันก็ยังใส่กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมวกสกายมันคือหมวกหมวกซากุระเวอร์ชันอัปเกรดนะครับไอ้เกราะลอยฟ้าซากุระครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าจะนำไปใช้กับสูตรสาครก็ใช้ได้ครับตัว top เซิร์ฟนี้ใช้เอาผมไล่ให้ดูนะตัวไหนใช้ได้บ้างนะ มันมีตัวเดียวที่ไม่ได้ใช้คือผีเสื้อหรือตัวที่มีเกราะลอยฟ้าอยู่แล้วนะครับราชินีไอริสใช้ได้ครับสูตรสาครใช้ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้มีเกราะลอยฟ้าอยู่แล้วใช้ได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ไหมทับอันนี้ทับครับผมแต่ว่าถ้าจะใส่ก็ใส่ได้ใส่เพื่อเอาอะไรครับเอาเกราะลอยฟ้าในหมวก ใช้ได้ ทับใช้ได้นะครับผมใช้ได้ครับอันนี้เหมือนกรณีเดียวกับชาชาครับใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้โอ้เยอะๆครับเนี่ยใช้ได้ใช้ได้คุณก็ใช้ได้พระไพมณีร่างนี้ก็ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหเต็มไปหมดใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ไม่มีเกราะลอยฟ้าในตัวช่องว่างใส่จี้เยอะขึ้นอีกแซนดี้ใช้ได้ ไอริสพูดก็ใช้ได้ครับ ประมาณนี้ฮิลดาก็ใช้ได้ไนกี้ก็ใช้ได้ครับ เดทใช้ไม่ได้ครับผมทุกเวอร์ชันเดททุกเวอร์ชันใช้ไม่ได้ครับ ประมาณนี้เลยฮูนอ่าไม่ใช่ฮูน <laughs> ขออภัยเกราะลอยฟ้าเกราะลอยฟ้าหมวกนะครับหรือว่าหมวกสกายนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปตามกันนะครับของดีจริงๆนะคนผมบอกเลยที่ผ่านมามันยำมาเป็นเวอร์ชันที่ไม่มีการย้ายแต่รอบนี้มีมาแล้วนะครับไล่ดูอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดตัวละครที่ผมไล่ๆไปอ่ะหรือไม่มีก็ตามทำเหอะเชื่อผมนะครับจริงๆถ้าไม่ทำอ่ะเดี๋ยวร้องนะครับผมเดี๋ยวไปร้องตอนที่อีเวนต์หมดนะครับผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมออกมาเตือนแค่นี้แหละนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรอรับชมสุ่มอีเวนต์ใน live stream สดของผมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ผมจะปิดหมวดสกายเท่าไหร่นะลูกรักผมเข้าเซิร์ฟไปแล้วอย่างนี้ก็สนุกเลยครับ <laughs> ได้จัดจี้กันเพลินนะอ่ะโอเคครับประมาณนี้ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำเวนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปิดน้อยทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีกับการลงชิปปิลิด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้มาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆลาทุกคนนะครับ และ